สวัสดีค่ะ Topsib เบียนหนึ่งในเจ้าแห่งมหาสมุทรอย่างฉลาม เราต่างก็คุ้นเคยรูปร่างหน้าตาแบบในหนัง แต่ความจริงแล้วมีหลายขนาดและหน้าตาแตกต่างกันไปตามสายพันธุ์ แต่พวกเขาเหล่านี้กลับโชคดี ได้พบกับฉลามหายากเข้านะสิ จะมีสายพันธุ์ไหนบ้าง พร้อมแล้วก็ไปชมกันได้เลย ฉลามหกเหงือกหัวทู่ ฉากการจู่โจมของฉลามยักษ์สุดหิวกระหาย เป็นจุดขายของภาพยนตร์สยองขวัญธีมสัตว์ทะเล แต่เจอจริงๆ คงสติหลุดฉุดไม่อยู่ เหมือนกับทีมถ่ายทำสารคดีของ บี บี ซี ชุดนี้แน่ โดยหลังจากพวกเขาพาเรือดำน้ำลงดิ่งที่ระดับความลึก เจ็ดร้อย เมตร เพื่อค้นหาซากวาฬสเปิร์มที่จมอยู่ก้นสมุทร จู่ๆตัวเรือก็ถูกฉลามหกเหงือกหัวทู่ ความยาวประมาณ หก เมตรพุ่งเข้าโจมตี เพราะคิดว่าจะมาแย่งอาหารของพวกมัน หลังกระแทกเรือจนแน่ใจว่าไม่ใช่ศัตรู พวกมันจึงหันขวับกลับไปกินกันอย่างเอร็ดอร่อยเหมือนเดิม ปล่อยทีมงานในเรือดำน้ำ สตันแทบหยุดหายใจไปชั่วขณะ แม้ฉลามพันธุ์นี้จะพบได้ทั่วไป แต่ข้อมูลเบื้องหลังของมันยังน้อยนิดอยู่ ดังนั้นถ้าไม่จำเป็นแล้วก็อย่าไปเข้าใกล้มัน เพราะอาจโมโหหิวจัดหนักกว่าในเหตุการณ์นี้ก็ได้ ฉลามหัวบาศสองหัว สัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ในหนังสยองขวัญมักมีพลัง ความอึดถึกทน แต่ในความเป็นจริงพวกมันสุดแสนอ่อนแอ และมีชีวิตที่ไม่ยืนยาวสักเท่าไหร่ เหมือนอย่างกรณีของฉลามหัวบาศตัวนี้ ที่ชาวประมงในฟลอริดาจับได้ในปี สองพันสิบสาม พบว่าพวกมันมีส่วนแกนกลางลำตัวถึงส่วนหางติดกัน แต่มีสองหัว นักวิจัยพยายามหาสาเหตุในเรื่องนี้ โดยเสนอทั้งทฤษฎีที่ยีนของพวกมันโดนผลกระทบจากการถูกล่า หรือมลพิษ สารเจือปนต่างๆ ขณะที่ผลการศึกษาเอมบริโอของฉลามแมวหางเลื่อย แอตแลนติกสองหัวในสเปน พบว่าไม่น่ามีตัวแปรอื่นรบกวน จึงอาจสรุปได้ว่าเป็นความบังเอิญทางธรรมชาติมากกว่า แต่การที่จะเจอฉลามหรือสัตว์สองหัวชนิดอื่นๆ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน ฉลามพยาบาลลายด่าง นักประดาน้ำที่ไปดำน้ำแถบตะวันตกของมหาสมุทรแอตแลนติก และทางตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิก อาจคุ้นชินกับเจ้าฉลามพยาบาลสีเทาๆ แต่ที่ฮอนดูรัส นักดำน้ำกลับพบฉลามแบบใหม่หายาก เอ๊ะ ไม่ใช่ฉลามคุณหมอหรอกนะคะ เป็นฉลามพยาบาลลายด่างขาว เกิดจากความผิดปกติทางพันธุกรรม จนส่งผลต่อระบบเม็ดสี ทำให้ตามตัวมีลายเป็นจุดขาว สลับดำทั้งตัว ดูแล้วเหมือนลายของสุนัขดัมเมเชียนจริงๆ ขณะที่ใต้น้ำนอกเกาะรอสเนสในออสเตรเลีย ก็มีคนไปพบร่างของฉลามพยาบาลเทา ที่เม็ดสีทำงานบกพร่องเช่นกัน ทำให้ลำตัวของมันมีสีออกสว่าง เด่นกว่าตัวอื่นๆ จนนึกว่าเป็นฉลามเผือกกันเลยทีเดียว ซึ่งทางผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าด้วยความพิเศษของพวกมัน ทำให้ตกเป็นเป้าได้ง่าย ทั้งนักล่าด้วยกันเองและมนุษย์ เรียกว่าคนที่เจอต้องแต้มบุญดีจริงๆ ฉลามเมกะเมาส์ เราอาจจะคุ้นชินกับฉลามตัวใหญ่ที่มีฟันแหลมคม เรียงซี่พร้อมขยี้เหยื่อ แต่พอมาเจอกับเมกะเมาส์ที่ชาวประมงในญี่ปุ่นจับได้เมื่อปี สองพันสิบหก ถึงกับงงไปเลยว่าตัวอะไร เพราะมันมีหัวกลมมนคล้ายปลาไหล ฟันที่เล็กจิ๋ว ขณะที่ขนาดของปากมันช่างน่ากลัว อาได้กว้างถึง หนึ่งจุดสอง เมตร นี่อาจเป็นที่มาของชื่อมันก็ได้ โดยเจ้าฉลามพันธุ์นี้นักวิทยาศาสตร์พบครั้งแรกที่ฮาวายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ตั้งแต่นั้นมาก็มีการตามหาเจ้านี่อีก แต่เจอหรือจับจริงๆไม่ได้ถึง หนึ่งร้อย ตัว แม้ว่าพวกมันจะว่ายอยู่ในระดับความลึกราวๆ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ เมตรเท่านั้น แน่นอนด้วยความที่หาตัวได้ยากมากๆ ทำให้นักวิทยาศาสตร์เองก็ไม่สามารถระบุได้ว่า จริงๆแล้วมันมีกี่ตัวบนโลก แต่จากข้อมูลของพิพิธภัณฑ์ฟลอริดา ระบุไว้ว่าปัจจุบันมีฉลามเมกะเมาส์อยู่ทั่วโลกราวๆ สองร้อยหกสิบเก้า ตัว โดยยังคงหวังว่าจะพบพวกมันอีกในอนาคต ฉลามกรีนแลนด์ สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังที่มีอายุยืนยาวที่สุดในโลกขณะนี้ต้องยกให้ฉลามกรีนแลนด์ไปเลย เพราะในปี สองพันสิบหก นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบฉลามกรีนแลนด์ที่มีอายุเกินกว่า ห้าร้อย ปี ทางตอนเหนือของมหาสมุทรแอตแลนติก และคาดการณ์ว่ามันอาจเกิดเมื่อราวๆปี หนึ่งพันห้าร้อยห้า หรือในช่วงที่ดาวินชีกำลังวาดภาพโมนาลิซาอยู่เลย และไม่ใช่แค่ตัวนั้นตัวเดียวนะ เมื่อราวๆสิงหาคมที่ผ่านมานี้ นักวิจัยก็พบกับฉลามกรีนแลนด์ บริเวณทะเลแคริบเบียน ซึ่งมีอุณหภูมิน้ำค่อนข้างอุ่น แถมยังห่างไกลจากแถบซีกโลกเหนือ อันเป็นถิ่นฐานของมันเกือบ หกพัน กิโลเมตร โอ้โห ไกลมาก ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าเจ้าตัวที่จับได้อาจเป็นลูกผสมระหว่างฉลามกรีนแลนด์กับฉลามนอนแปซิฟิก และมีความเป็นไปได้ว่ามีฉลามกรีนแลนด์อาศัยอยู่ในเขตน้ำอุ่นทั่วโลก แต่จะอยู่ลึกลงไปกว่าปกติ หรือราวๆ สองพันเก้าร้อย เมตรเป็นต้นไป จะได้เย็นฉ่ำชื่นใจ อยู่ได้แบบที่ตัวมันชอบก็ได้ ฉลามเผือก นี่ไม่ใช่ฉลามขาว แต่มันคือฉลามโรงเรียนเผือกหายาก ที่คุณพี่เจสัน กิลเลสพี นักตกปลาจากอังกฤษตกขึ้นมาได้ในปี สองพันยี่สิบ โดยตัวมันมีสีขาวมุกสวยงาม ความยาวตัวประมาณ เก้าสิบสอง เซนติเมตร เจ้าตัวระบุว่า Amazing มาก เกิดมายังไม่เคยพบเจออะไรแบบนี้มาก่อน แม้จะอยู่ในแวดวงดงนักตกปลามาเกิน สามสิบ ปีแล้วก็ตาม ส่วนความขาวกว่าชาวบ้านของฉลามเผือกตัวนี้ เกิดจากภาวะสูญเสียเม็ดสี ทำให้ตัวขาวผ่องเหมือนชุบแป้ง ด้วยความโดดเด่นนี้เอง ทำให้มันมีชีวิตที่ยากลำบาก สูญเสียความสามารถในการพรางตัว เหยื่อทั้งหลายก็ตกอกตกใจหนีหาย ซ้ำยังดึงดูดนักล่าให้เข้ามาหามันอีก แน่นอนว่าตามกฎหมายแล้ว ฉลามพันธุ์นี้ถูกระบุว่าเป็นสายพันธุ์สัตว์สงวน หลังจากถ่ายรูปเป็นที่ระลึกแล้ว ก็ต้องปล่อยมันลงทะเลไปตามเดิม แต่จะเจอกันอีกครั้งหรือเปล่า ก็แล้วแต่ดวง ฉลามกระเป๋า เราคงได้ยินแต่หมากระเป๋า ฉลามกระเป๋าก็มานะทุกคน ไม่ได้พูดเล่น มันมีอยู่จริง แถมยังน่ารักปุกปิกอีกต่างหาก ฉลามจิ๋วยาว สิบสี่ เซนติเมตร ถูกพบในปี สองพันสิบ ณ อ่าวเม็กซิโก ห่างจากชายฝั่งรัฐลุยเซียนา ออกไปราว สามร้อยห้า กิโลเมตร ส่วนชื่อสุดคิ้วของมันไม่ได้มาจากการพกไปไหนได้ง่าย แต่เป็นช่องลับคล้ายกับกระเป๋าของจิงโจ้ บริเวณคีบหน้าใกล้กับเหงือก นักชีววิทยาเชื่อว่าเป็นช่องที่ใช้ปล่อยของเหลวออกมา เพื่อใช้สื่อสารกับเพื่อนพ้อง ขณะเดียวกันก็ช่วยดึงดูดเหยื่อและทำให้นักล่าเกิดความสับสน ที่สำคัญ อวัยวะหลายส่วนของมันยังเรืองแสงได้ด้วย ว้าวปะล่ะ หลังจากการวิเคราะห์พันธุกรรม พบว่ามันเป็นญาติกับฉลามไคฟิน และฉลามคุกกี้คัตเตอร์ จึงคาดว่ามันน่าจะอาศัยเกาะและกัดเหยื่อ คล้ายๆกับฉลามคุกกี้คัตเตอร์ก็ได้ ฉลามขาว จินตนาการกันออกไหมว่า ฉลามที่ได้รับฉายาว่าราชินีแห่งมหาสมุทรจะมีรูปลักษณ์ที่น่ายำเกรงขนาดไหน เรากำลังพูดถึงฉลามขาวเพศเมีย ความยาว ห้าจุดสอง เมตร น้ำหนักราวๆ หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัม อายุมากกว่า ห้าสิบ ปี ชื่อว่า นูคูมิ ที่เคลมกันว่าตัวใหญ่ น้ำหนักมาก และหายากที่สุดตัวหนึ่ง โดยทางนักวิจัยของโอเซิร์ต องค์กรที่ศึกษาเกี่ยวกับประชากรฉลามขาว จับได้บริเวณนอกชายฝั่ง โนวาสโกเชีย ประเทศแคนาดา ส่วนที่จับขึ้นมานั้นก็เพื่อนำมาติดตั้งเครื่องมือติดตาม เพื่อตามดูการดำรงชีวิตทุกย่างก้าวแบบเรียลไทม์ แม้จะไม่ใช่ฉลามขาวที่มีขนาดใหญ่ระดับทุบสถิติโลก แต่นูคูมิก็ไซส์บิ๊กกว่าฉลามขาวเพศเมียทั่วไป ที่มีขนาดเฉลี่ยราวๆ สี่จุดห้า ถึง สี่จุดแปด เมตร นับเป็นฉลามขาวขนาดใหญ่ที่สุดที่โอเซิร์ตเคยติดตั้งเครื่องมือติดตามมาเลยทีเดียว ฉลามหัวค้อน ฉลามหน้าตาประหลาดเหมือนหลุดมาจากต่างดาวนี้มีอยู่จริงนะทุกคน มันคือฉลามหัวค้อน ตรงส่วนหัวมีลักษณะคล้ายกับค้อน พบได้ทั่วไปตามทะเลเขตร้อน ใกล้กับชายฝั่งและไหล่ทวีป แต่ตอนนี้มันเริ่มหายาก จนต้องขึ้นบัญชีแดงกับทาง ไอ ซี ยู เอ็น ไปแล้ว เนื่องจากมีข่าวการถูกล่า และเกยตื้นบนชายฝั่งเสมอ อย่างเช่นที่นอร์ทแคโรไลนา นักตกปลาคนหนึ่งจับฉลามหัวค้อน น้ำหนักราวๆ สามร้อยสิบเจ็ด กิโลกรัมเอาไว้ได้ แต่หลังจากแชร์ภาพเป็นที่ระลึกแล้ว ก็รีบปล่อยไปทันที ขณะที่ฉลามหัวค้อนเพศเมียอีกตัว ความยาวราวๆ สามจุดสามห้า เมตรนั้น ไม่ได้โชคดีเหมือนตัวแรก เพราะหลังจากที่นักท่องเที่ยวมาพบตอนที่เกยตื้นบนหาดแห่งหนึ่งในฟลอริดา มันก็สีมองเทงไปแล้ว คาดว่าอาจจะมาจากการที่นักตกปลาจับได้ แล้วปล่อยไปตามปกติ แต่มันกลับคลุ้มคลั่งว่ายเข้าฝั่งจากความเครียด ก็เลยแน่นิ่งไปอย่างที่เห็นนี่แหละ ฉลามวาฬยักษ์ ราชินีฉลามขาว นูคูมิอาจกลายเป็นปลาตัวน้อยไปเลย หากต้องวัดกับฉลามวาฬตัวบิ๊กเบิ้มที่มาพร้อมน้ำหนักตัว เจ็ดพัน กิโลกรัม ความยาว สิบเอ็ด เมตรตัวนี้ถูกพบไม่ไกลจากชายฝั่งทะเลอาหรับ ประเทศปากีสถาน ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่ามันอาจซีม่องเท่ง หลังจากเข้าไปพัวพันกับตะข่ายดักปลาของชาวประมง และด้วยขนาดและน้ำหนักที่มาก งานนี้ต้องใช้รถเครนถึงสองคัน มาช่วยในการเคลื่อนย้าย หลังจากนั้นซากวาฬถูกประมูลขายพ่อค้าในตลาดประมง ไปในราคาราวๆ เจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท โดยจัดแสดงที่ท่าเรืออีก สาม วัน ก่อนจะถูกนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ต่อไป นับเป็นอีกเรื่องราวที่น่าเศร้าใจไม่น้อย ที่ยักษ์ใหญ่ใจดีแห่งท้องทะเล ต้องถูกฆ่าชีวิตแบบไม่มีวันหวนกลับมาแบบนี้ ฉลามครีบขาว เราต่างก็รู้ดีว่าปัจจุบันฉลามตกอยู่ในความเสี่ยงใกล้สูญพันธุ์ โดยเฉพาะฉลามครีบขาวที่มีจำนวนลดลง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นหนึ่งในสามที่ถูกจัดเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ ด้วยที่ถิ่นอาศัยของมันพบได้ทั่วไปในบริเวณเขตน้ำอุ่น แถวผิวน้ำลึกลงไปราวๆ สองร้อย เมตร ศัตรูเบอร์หนึ่งของมันจึงหนีไม่พ้นเรือประมง หรือนักตกปลาที่มาดักจับ ทั้งแบบไม่ตั้งใจและตั้งใจ เพื่อนำไปทำเป็นอาหารและอื่นๆ จนตอนนี้มันกลายเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่หาพบได้ยากไปแล้ว ทำให้หลายประเทศตระหนักถึงปัญหา และออกกฎระเบียบ ข้อห้ามมารับมืออย่างเต็มที่ ส่วนพวกเราที่เป็นผู้บริโภคปลายทาง ถ้าไม่อยากให้พวกมันเหลือแต่ชื่อ พยายามงดอุดหนุนสินค้า หรือผลิตภัณฑ์ที่มาจากพวกมันกันด้วยนะ ฉลามนางฟ้า เป็นสายพันธุ์ฉลามที่หายากและเสี่ยงสูญพันธุ์ไม่น้อย กับเจ้าฉลามนางฟ้าตัวจ้อย หน้าตาคล้ายปลากระเบน ด้วยพฤติกรรมที่ชอบพรางตัวในทราย รอเหยื่อว่ายน้ำผ่าน จึงทำให้มันติดอวนของชาวประมง จนจำนวนประชากรลดลงอย่างน่าใจหาย ทั้งที่ก่อนหน้านี้เราสามารถพบมันได้ทั่วไป ตามหลายทวีปของทะเลน้ำอุ่นทั่วโลก นับเป็นข่าวดีเมื่อราวๆปี สองพันยี่สิบเอ็ด นักชีววิทยาทางทะเลได้พบกับฉลามนางฟ้า ลำตัวยาว สามสิบ เซนติเมตร ในอ่าวคาร์ดิแกนตอนเหนือ เยื้องขึ้นไปจากชายฝั่งของเวลส์ จากขนาดลำตัวและจุดสีขาวบริเวณครีบ ประมาณการได้ว่าฉลามน้อยเพิ่งออกมาใช้ชีวิตใต้พื้นน้ำในปีนี้ ทั้งหมดคือสิ่งบ่งบอกว่าพวกมันกำลังออกลูก เจริญพันธุ์อยู่ใต้น้ำแถบนี้ก็ได้ ดังนั้นท็อปสิบเบียนทุกคนมาเอาใจช่วยพวกมันอยู่รอดและขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยากอร่อยจุใจกับ TopSibBox ชมใหม่ เต็มไปด้วยขนมแสนอร่อย สั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย